เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวรันเดลต้าเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ที่พี่จะมาแจกนี้เป็นเวอร์ชันลื่นนะฮะ เครดิตคนทำเนี่ยแปะไว้ใต้คลิปเลย แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนหาคีย์นะครับ ก็ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไป เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปสอนหาคีย์กันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะมาสอนหาคีย์เลย ก็กด get key ไปเลยนะครับ กดไปแล้วนะฮะ แล้วก็เข้าเว็บไซต์ Google Chrome ได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้สอนแบบละเอียดเลย แต่ตัวรัน Delta เนี่ยค่อนข้างจะหาคีย์ค่อนข้างยากนะทุกคนเออ โอเค เราก็วางลิงก์ไปจะขึ้นหน้าเว็บไซต์นะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมากด สีเขียวตรงนี้ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน อ่า แล้วก็กดนะครับ กดเสร็จปุ๊บ กดย้อนกลับนะครับ นี่ แล้วก็กดไปอีกรอบ แล้วก็กดย้อนกลับเนาะ คือมันมันติดโฆษณาเนาะ ก็ต้องทำตามในคลิปวิดีโอนี้เลย ถ้าไม่ทำตามก็อาจจะไม่ได้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันโหลดอะไรค่อนข้างนานนะนี่ก็ได้แล้วนะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้นะ ให้ทุกคนจำไว้ว่ากดเข้าหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วก็กดย้อนกลับประมาณสามครั้งนะ จงจำไว้ แล้วครั้งที่สี่ห้ามกดย้อนกลับเด็ดขาด ก็คือจะเข้าเว็บไซต์โดยตรง อ่าหนึ่งครั้งกดย้อนกลับสองครั้งย้อนกลับสามครั้งย้อนกลับ ครั้งที่สี่ไม่ต้องย้อนกลับนะ นี่นะครับ ก็ได้คีย์แล้วนะ ง่ายไหม <laughs> ง่ายมากๆนะครับ ทุกคนก็กดก๊อปตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดก๊อปตรงนี้ก็ได้เนาะ โอเค นี่นะครับ วิธีการหาคีย์ของตัวรันเดลต้าง่ายไหม ง่ายมากๆนะครับ ทุกคน ก็ในคลิปนี้อาจจะมาสั้นหน่อยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เข้าใจไหม ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ช่วงนี้ก็ยอดวิวตกมากเลยเริ่มท้อละ คลิปก็ติดเหลืองบ่อยมากนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ ก็ค่อนข้างจะท้อแล้วนะครับ ตังก็ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ <laughs> ทำทำไปเพื่อความสนุกเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายฮะ